โอ้กำลังข้านเข้ามาโอ้ยจะเป็นสูอยากข้านเข้ามาหามองตายเนาะโอ้ย เดี๋ยว เห็นนะ เห็ดงานจะเข้ากันฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้บักหนึ่งบ่แม่นสาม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 บ่ตายบ่ตายบักนี้เอาไหม โอ้ใส่หัวกูไปเย็นวาบเลยเว้ยมึง นี่สี่ นี่ห้า ฝีมือหมอฝีมือ
เอาละก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านนะครับในวิดีโอนี้นะครับ เราจะทำการหาผลนะครับหาผลที่แก้โมจินะครับก็คือการ PVP นะครับผลโมจิหลายๆคนนะครับเบื่อมากๆ ก็ผมหนึ่งในนั้นนะเพราะว่ามันเป็นผลที่โกงนะฮะก็ผลแรกนะเป็นผลเวนอมนะเป็นผลที่ผมจะเอามาแก้โมจินะไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะใครรู้นะครับว่าผลโมจิมันมีอะไรแก้ได้บ้างก็เม้นบอกผมหน่อยครับผมจะเอามา PVP โอเค เราเข้าเกมมานะครับ โอเค ไปหาคนกันนะล่าค่าหัวไป ปึ๊บ มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงพ่อหนุ่ม คือแค่หน่อยนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยหน้าจอเป็นเอ้ยเอ้ยคอมฮัลโหล อันนี้ผลพระไม่ใช่เวนอมเอ้ยไม่ใช่ ผลพิษเนี่ย ชื่ออะไรของกูนี่ ก็ตื่นเช้ามาอาจจะเบลอๆหน่อยนะฮะก็ขออภัยนะเพิ่งตื่นน่ะผมตื่นปุ๊บมาล่าค่าหัวเลยก็อาจจะเบลอๆหน่อย ดูการเล่นก็รู้ครับ โอ้โหโคตรปิ่งเซิร์ฟสุดยอด ไม่มี combo เลยไอ้ผลเนี่ยตายตาย ทนรับพิษบาดแผลไม่ไหวฮะ ตอนแรกโอเคเราได้ท้าคนนี้นะได้ท้าโมจินะครับในทำการสู้นะผมจะพยายามเล่นข้างบนเอาเนาะเพราะว่าข้างล่างยังไงเราก็ไม่สู้ฮะ ผมไม่รู้มันแก้ได้จริงปะนะ หรือมันแก้ได้จริงปะเนี่ย เฮ้ยดูดิเฮ้ยจะตายแล้วอ่ะแป๊บเดียวเฮ้ยแรงมากโอ้ mastery ผมมันเยอะด้วยแหละก็ว่าทำไมแรงแปลกๆนะครับก็คือคนนี้เขาค่าหัว2.6 ล้านนะครับแล้วก็ mastery ผมมันเยอะด้วยแหละ What ทำไมมันง่ายจังเลยวะเนี่ย ค่าหัวเท่าไหร่ทำไมมันตายเร็วจังโอ้โห2.6 ล้านโอเคครับขอโทษครับผมมารังแก2.6 ล้านฮะ เฮ้ยแต่มันแรงนะ โมจิไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเมื่อกี้เป็นผมผมก็ร้อนเนี่ยโอ้โหทนรับพิษบาดแผลไม่ไหวโคตรแรง โอเคครับเราจะทำการเปลี่ยนผลนะเป็นผล แสงนะครับรอบนี้ โอเคไม่รู้ว่ามันจะแก้ทางได้ไหมนะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค <laughs> เปิด
เปิดนี่ใหม่เลยนะเปิดนี่บอก
เอาเลยมาเอาเลย <laughs> อันนี้ผลอะไรโมจิปะโมจิปะ
เปิดนี่ใหม่ เออหมด
เล่นข้างบนโมจิต้องเล่นข้างบน ไม่มี combo มั่วเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย skill ไม่ออกเลยนะ
อุ้ย เอ้ย เฮ้ยไม่โดนไม่โดน เลขขบวนครับ <laughs> เลขขบวนเลขขบวนมา
เฮ้ย skill ไม่มา เข้ามาเฉยเหี้ยงงนะ
เฮ้ยเฮ้ยตายเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครวะ
อุ้ยโอ้โหมีคนเสือกอะไรนี่ โอ้ไอ้ 7M เนี่ยอะไรเนี่ย
ผลน้ำแข็ง ผลน้ำแข็งถือว่าตึงอ่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับผลแสงนะคนดูคิดว่ามันพอจะขัด แบบผลโมจิได้ไหมสำหรับผมผมว่าพอได้นะครับก็ไม่ได้แย่นะพยายามเล่นข้างบนเอาต่อๆไปเรื่อยๆนะ โอเคครับคนดูผมขออนุญาตเปลี่ยนฝั่งก่อนนะเดี๋ยวมันจะฆ่ากับคนในแคนเราเนาะโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนฝั่งกันมาเป็น โจรสลัดนะฮะมันจะได้ ally กันไป
โดนสัตว์เออ
กี่คนกี่คน 1 2 3อุ้ย3ตัวเลยเหรอวะ
โดนสัตว์
ไหวปะน่ะแพ้ไม่ไหว แตก เรียบร้อยไปคุยกับรากมะม่วงโอ้โห
โดนพิษรังแก
อะไรนี่เขากำลัง
ว่ะ
PVP กันมันมาเผื่อไปโอเคเราไปทดลอง ผลแก้ทางโมจิต่อกันโอเคครับเราจะมาตรงมันคืออะไรนะตรงนี้แท่น PVP ป่ะใช่ป่ะ
เดี๋ยว
ใช่ป่ะไอ้ตรงเนี้ยแท่น PVP โอเคมันจะได้ไม่มีคนเสือกนะเดี๋ยวรอบนี้ใช้ผลไฟนะครับ
อ่า โอ้ย
ผลไฟเนี่ยปะ
ค่าหัวต่างกันเหลือเกินเนาะ
เอ้ยลืมเปลี่ยนแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนตรงนั้นกันครับคุณดูโอเคฮะเปลี่ยนฝั่งมาแล้วเมื่อกี้มันบัฟมันโกงเกินมันเกี่ยวเหรอมันไม่ใช่มัน หรือมันอยู่ฝั่งไหนมันก็เอาบัฟของข้างหัวนั่นเหรอ มา รอบนี้ผมจะใช้ผลไฟนะฮะ ผลไฟโอเคเป็นไง ผล มันได้ปะไอผลแสงนี่แบบพอจะแบบแก้ทางได้นิดนึงไหม เบลว่า เอ้ย
ได้อยู่
เดี๋ยวเพิ่งดีกินผลก่อนมาโอเค เริ่มเลยฮะมา บัฟก็ไม่ได้ห่างกันนะครับ27กับ26เนาะ
โอ้โหกระโดดพอดีเลยนะ
นี่ไอ้เหี้ย
โอ้อะไรอ่ะจับไม่โดนเลย
นี่โดนมันโกง ไอ้ผลเนี่ยมันต้องเล่นข้างบนเว้ย
โอ้โหจับไม่โดนอีก
นี่ผลที่แบบโคตรโกงอยู่นะเอาจริง ไม่โดนไม่โดน เล่นข้างบนไว้นะผลไฟเดี๋ยวโดนเอ้ย นะ ยืนนิ่งอย่างนี้ยืนนิ่งอย่างนี้
โอ้โห
อุ้ย เนอะ
โอ้โห
โดนนะ อุ้ยโอ้โหโคตรเบา แตก เหี้ย skill โกเอาเรื่องอยู่นี่ บินหนีบินหนี <laughs> อุ้ยเกือบโดนนะ โอ้เซิร์ฟ ping ปะเนี่ยใช่ปะทำไมมันรู้สึก skill ช้าๆปะ
พี่คิดไปเองฮะ
ใช่เหรอเนี่ย ping เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮียตายสำหรับผมนะผลไฟก็พอได้อยู่นะเพราะว่าผลไฟมันก็สามารถ combo ได้และก็แรงแต่คือตอนนั้นผม ping นะก็เลยตายแต่ก็ผมว่าใครฝีมือดีๆก็อาจจะสู้ผลโมจิได้นะก็ลองเอาไปPP ดูไปฮะทำการเปลี่ยนผลนะเป็นผลอะไรนะเนี่ยผลลูมของรอปะไม่รู้จะไหวปะนะ อ้าวเข้าดิ
แบบนะ
เอา บัก บักเจริญ ให้ตายเถอะ มา ปึ๊บ เปิดรูมก่อน มา come on
เฮ้ยทำไมดูมพี่ใหญ่จังวะ
ไม่รู้ดิ
อ๋อกดค้างใช่ปะดูม
ใช่อะ
กูก็ว่าอยู่ทำไมกูกดตอนนั้นแม่งเล็กชิบหายเลย โอ้เหี้ยว่ะ
เฮ้ยเอาเรื่องนั่นเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเซิร์ฟค้างเฮียเมื่อกี้นี่
ทำไม skill ไม่ออกวะ เออต่างคนต่างโดนเนาะ
ไม่โดนไม่โดน โอ้ยไม่โดน
เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ เกินไปเปล่า
โอ้ยเฮ้ยโดนเฉยอ่ะ
โดนแต่ว่าผมมีฮาคิว่ะ
โอ้ยโดนเฮ้ย โอ้โหดูเลือดดิดูเลือดดิ เรียบร้อยโดนแต่มันไม่รู้ว่าอุ้ยเฮ้ย โอ้ damage พระเจ้าจอร์จโคตรเวอร์ โอ้โหไม่โดน damage
โอ้โห
เรียบร้อยเป็นไง
มาอีกสักรอบสิ
คิดว่าแบบ <laughs> มันพอจะได้บ้างสักนิดนึง ก็โอเคครับผมคลิปก็ยาวนานแล้วก็โอเคผมจะมาเฉลยสักแป๊บหนึ่งนะไม่เฉลยดิมาสรุปไม่ได้เฉลยนะสรุปก็สรุปแล้วนะผมว่า ผลที่สามารถต่อกรกับโมจิได้มีเยอะนะครับแต่ฝีมือต้องดีๆหน่อยเราต้องเล่นเชิงนะส่วนมากนะ ที่ผมลองไปแบบใช้มีผลไฟนะครับมีผลไฟผลเวนอมแล้วก็ ผลแสง แล้วก็อีกอันนึงเป็นผลโอเปะนะครับหรือของรอก็ประมาณ 4-5 ผลนะผมว่า คือที่จะต่อกรได้นะครับก็คือแบบสามารถแบบ1-1กันได้ผมว่าจะมีผลลูมนะผลลูมนี่ต้องฝีมือดีๆหน่อยนะ ต้องมือเร็วๆนะเพราะว่าผลลูมมันมี ขัด ulti ผมว่าดีอยู่นะครับแล้วก็ผลไฟก็ พอได้ครับแต่ต้องเก่งๆผลไฟนี่ผมแพ้นะผมแพ้ โมจิไม่รู้ว่าเป็นฝีมือผมอาจจะยังไม่ได้เก่งมากด้วยแหละก็แต่ผลแสงนี่ก็พอได้นะพยายามตอดเล่นข้างบนเอาเพราะว่าผลแสงมันต้องเล่นข้างบนนะอย่าพยายามเล่นข้างล่างเล่นข้างล่างเราเสียเปรียบนะเพราะว่าโมจิมันมี skill ก็คือ skill X นะครับเพื่อทำให้เราแบบหยุดนิ่งหรือแบบโดน combo นะครับแล้วก็ผลเวนอมนี่คือเล่นได้หมดเลยครับข้างบนข้างใต้คือเล่นง่ายมากนะสำหรับผลเวนอมผมแนะนำเวนอมมากกว่านะครับใครรู้ ผลที่แบบว่าสามารถขัดโมจิได้หรือแบบสู้กับโมจิได้แบบ1-1เลยก็เม้นบอกผมด้วยครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับเจอกัน EP หน้าครับโอเคไปละบุยบุย